สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู วิธีแก้ไขสาเหตุ ปัญหาที่เกิดอาการจอยดริฟที่เขาเรียกว่าจอยดริฟนะครับ ก็คือการเดินหน้าเอง นะครับ สิ่งแรกที่อยากจะพูดถึง คือสิ่งที่ทุกคนมักจะเข้าใจกันผิดก็คือว่าการมีฝุ่นผงเข้าไป เกาะอยู่ตัว ชุดชุดอนาล็อกตัวนี้ เเราดูนะครับว่า ตัวเนี้ย มันจะเป็นช่อง แล้วตัว ตัว controller แกนอนาล็อกตัวนี้มันจะมีตัวเหมือนกับเป็นพลาสติกหุ้มอยู่ โอกาสที่ฝุ่นมันจะเข้าไปก็คือเข้าไปจากช่องนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน ถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ นี่คือด้านใน นะฮะ เราจะเห็นได้ว่าเนี่ย ไอตัว จุดที่มันโค้งตรงเนี้ย มันครอบคลุมถึงชุดอนาล็อกด้านใน การที่ฝุ่นเนี่ย ไม่ว่ามันจะเกิดจากการเสียดสี เสียดสีตัวนี้นะฮะเสียดสีตรงแกนนี้กับ ช่องรับของมัน ช่องรับของมันตรงนี้ให้เป็นฝุ่นผงลงไปก็ตามแต่ นะฮะ ถึงแม้จะเป็นฝุ่นผงลงไป มันก็จะออกด้านข้าง มันก็จะไม่ลงในชุด มันก็มันมันจะออกด้านข้าง เมื่อมันออกด้านข้างปุ๊บ มันก็จะไม่เข้าไปในชุด เดี๋ยวดึงออกมา คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะถอดก็จะถอดมาอย่างเงี้ยได้ เสร็จวิธีซ่อมนะครับ ก็คือเขาจะใช้ contact cleaner เนี่ย ฉีดเข้าไปตรงจุดตรงเนี้ย ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่มีมันไม่ค่อยมีฝุ่นผงเข้าไปในนี้หรอก ที่จะเกิดจากการเสียดสีที่ตะกี้บอกไป นะฮะ มันไม่ค่อยมีฝุ่นผงที่จะ เอ่อเนี่ยทำให้ตัวตรงนี้มันสกปรก ส่วนสาเหตุจริงๆมันเกิดจากอะไรนะฮะ เดี๋ยวจะมาดูกัน ตัวนี้นะฮะ เวลาเวลาเราอนาล็อกมันเองคือเราเดินเราดันขึ้นเนี่ย ดันขึ้นเนี่ยตัวนี้มันจะขยับ นะฮะ ฉะนั้นตัวนี้คือตัวที่มีปัญหา ซ้ายขวาก็คือตัวบนจะขยับ ถ้าเป็นปัญหาซ้ายขวาเนี่ย มันก็จะไม่เกี่ยวกับ ตัว ตัวด้านข้างนะฮะ มันจะคล้ายๆกับสลับกัน นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูข้างใน ตรงนี้จะเห็นไม่ชัด เดี๋ยวให้ดูตัวอะไรเลยดีกว่า นี่คืออะไร นะฮะ คือ ไอตัวนี้เนี่ย หลักการทำงานมันก็คือมันจะใช้เหล็ก มันจะใช้เหล็กตัวเนี้ยเป็นตัวส่งสัญญาณเสียดสีกับตัวนี้ นะฮะ วงในเนี่ยมันจะเป็นตัวเดินหน้าถอยหลัง ส่วนวงนอกเนี่ย ก็จะมันก็จะเสียดสีกับตัวนี้เหมือนกัน เดินหน้าถอยหลังเนี่ย ทีนี้เนี่ย เมื่อมันเสียดสีกันไปเรื่อยๆเนี่ยไอ้ผงผงเศษผงที่เกิดจากไอ้ตัวดำๆตัวเนี้ย มันก็จะออกมา ออกมาออกมาออกมาปุ๊บมันก็จะสกปรกเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะเป็นฝุ่นผงที่เข้าไป การที่คุณฉีดทำความสะอาดตรงจุดเนี้ย มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่ เมื่อใดก็ตามที่ตัวแกนเหล็กเนี่ย เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน อันเนี้ย เออมันโฟกัสได้ไม่ชัด ไอ้แกนเหล็กเนี่ยมันไปเสียดสีจนไอ้สีดำๆเนี่ยมันมันไม่มีละ ซึ่งในตัวเนี้ยมันไม่มีละ เดี๋ยวตอนถอดออกมาแล้วเดี๋ยวจะให้ดู ไม่มีละ พอไม่มีแล้วเนี่ย มันก็เลยทำงานผิดพลาด เดินหน้าถอยหลัง ถ้า ถ้ามันยัง ถ้าคุณ ถ้าคุณง้างออกมาแล้วเนี่ยนะ ถ้าคุณง้างออกมาแล้วเนี่ย แล้ว แล้วคุณดูเนี่ย ดูจากตรงนี้เนี่ยนะ ถ้าไอ้สีดำมันยังอยู่ครบเนี่ย คุณก็เอา contact cleaner ฉีด แล้วก็เอา cotton bud ก็ได้เช็ดทำความสะอาดเนี่ย มันก็จะอยู่ได้ แต่ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวต้องถอดออกมาให้ดู มันสึกไปละ ฉะนั้นฉีดทำความสะอาดยังไง มันก็ มันก็ไม่หายครับ วิธีทำก็คือต้องเปลี่ยนในชุดเนี้ย ต้องไปบักกีมเนาะ เนี่ย สามจุดเนี้ยบักกีออกแล้วใส่ใหม่เข้าไป มันก็ มันก็จะหายนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันหลังจากทำเสร็จแล้วว่าจะเป็นยังไง นะครับ
นี่นะครับ จุดที่คุณควรจะดูคือจุดภายในวงกลมนะครับ เมื่อใช้งานไปตัวเหล็กที่เป็นก้านเหล็กมันจะเสียดสีทำให้สึก นี่คือสาเหตุที่ทำให้จอยดริฟนะครับ
ส่วนตัวเหล็กที่เสียดสีที่ทำให้ ตัวจอยมันดริฟก็คือเหล็กตัวนี้นะครับ มันจะมีสองฝั่ง นี่คือด้านหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบ จอยที่เรามีทำการเปลี่ยนเปลี่ยนตัวนี้ไปแล้วเนี่ย ผลออกมาเป็นที่น่าพอใจนะครับ หายดริฟเป็นปลิดทิ้งครับ ขอบคุณครับ